สบายดีพี่น้อง สบายดี ยามเช้าๆพี่น้องจ้า ตื่นมาเบิ่งดอกไม้เฮาเนาะ อันนี้พี่น้อง เม่นมาบอกเฮาหน่อยเด้อ มันมันคือต้นอิหยังอันเนี้ย บ่รู้ชื่อต้นมันเนาะ มันรู้แต่ว่าดอกเศรษฐี อันนี้ก็บ่รู้ชื่อนี่ เม่นมาบอกหน่อยเด้อจ้า อันนี้นะรู้ <coughs> พี่น้องอันนี้บ่ดอกอันเฟียงฟ้าอันซะบ่ ในบ้านเราเอิ้นดอกเจี้ย ฮะ ไผชวนไปตลาด อันนี้ต้นทับทิมเนาะ คือหลายเพิ่นสั่งดอกกุหลาบหินบ่ได้ บ่รู้ อันนี้บ่รู้คือกันว่าต้นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เม้นคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยเด้อ อันนี้ อิหยังเกาะ ดอกอันทองอุไรซะบ่ ดอกเหลืองๆเพิ่นน่ะ <coughs> อันนี้ของเราเองอันนี้
นั่นนะ
อือ
หมายถึงมันก็เป็นหนูกาหัวใจ หนูกาหัวใจงอ
หึ
หนูกาหัวใจงอ ไม่ได้มันหายโหย
อืม
หายโหย
เอาตัว ดึงมาทางอันนั้นโลด
ไม่ได้อยากไปตลาด
มีเงินติ เงินบ่มีมีแต่อยากไปแต่ตลาด
นี่ เงินในกระเป๋าดอกไว้คือว่าเยอะ
จากใจซะ ใบกล้วย
ของ
ไปนั่ง
สิบห้าที
ไปนั่งดูเลย ลอยขึ้นไปนั่งดู
หนึ่งหนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เถิงเอามาโลด อย่าลากอย่าลากมันมาเด้อ พยายามมันเกาะ อ้าจ้ะ
ต้นเอียงเนี่ยดูเลยนะ
มันบ่ถึง
เฮ้ย เตรียมเปิดน้ำให้ป้าเลย
แต่ต้นต้นเอียงเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
มันบ่ถึงฮะ
เดี๋ยวมันหอดตัวนี้นี่ก็หดตัวนี้นี่
คันบ่เอาพื้นมาใส่
เรือ
เอาขู่น่ะมาตั้งไว้
ทางใส่เลย
บัวครับ
ป้าเจ้าเจียวใส่กระพุ้ยหด
เปิดไว้มันเดี๋ยวคนแล้วก็เอาบัวมาตักหัว
อืม
มันสิเที่ยวจะเปิดน้ำ
เอาคนมันคักมันก็เพื่อแต่เปิดน้ำ อ้าวผู้สิหดซัน หมวกแดงนั่ง
ดอกไม้แดงๆเขายังยองหรอป่ะ
อีเฮานะ
จะไปใส่รถ
คุณนายเด่น
ไอ้หดได้แต่สี่ต้นนี่เจ๊ดำ
เอ้าของถึงเท่านี้เฮ้
หนึ่งสองสามสี่ ห้า ตุ๊ หนึ่งสองสาม
โอ้ยอีเฮาเอ้ย
<coughs> ก็เจ้าบ่ได้หดน้ำมันดูจนแห้งจนเหี่ยว
อืม มันก็บ่เห็นเหี่ยวเนาะ
อืม
อีน่าอันนั้นล่าว่าถ้ามันเป็นดอกจะแปลว่ามันตายเด้อล่ะ มันก็โป่งใบคันบ่อยากตัดแล้วก็เอาม้วนเขาเรา เอาม้วนเขานั่นนั่นเล็กเรา
อืมหักเขาในนี้เนาะ
อืม ม้วนเขานั่นเล็กนะ อันนี้นะการสิปลูกใส่กระถางต้องเอากระถางใหญ่
ปลูกลงดินเลยเป็นหยัง
แล้วก็ปลูกลงดินเลย
กกทับทิมเฮาก็ว่ามันขึ้นสูงเนาะ เพียงหัวแล้วก็
อืม
ตัดออกก็ได้แต่ว่าเนาะ
เอาลง ตอนลงก็ได้
อืม
ว่าอีเจ๊จ้ามันสิปลูกเพื่อนๆนี่
สงสัย
หนูหนู มากระทานป้าแขกสิเป็นเลยได้นี่นะ นี่
ไหน
มาเบิ่งดู
ไหน
นี่ได้เห็นแต่ดอกมันนี่ นี่
แน่นอนอันนี้
มังนาวก็สิเป็นเลยนี่นี่
แน่นอนอันนี้
นี่ นี่เป็นหมาอะไรเนี่ยมังนาว
สร้างเนาะก็สิเอาพวกต้นอืมต้นพอต้น <laughs> ต้นผลไม้มาปลูกนี่เจ๊ดำเฮ้ยไก่มันสิมาซาเนาะ
อืม
คันสิอ้อมมัน ดอกไม้น่ะสวยแต่รั่วไม่สวยเลย เอฟ ซี ว่ะ
หันหน้ามันออกมาพี่อันนี้นะเขามาดอกดูข้างน่ะ
ใช่ บ่ห้องลมพัดเด้มันเลยเปื่อย ก็เลยหันลงไปคืน
ดอกมันดูข้างน่ะ
พันหา ระวังหมดเด้อลอยเด้อ อันน่ะห้องเจ๊เสื้อแดงน่ะปลูกอยู่เทิงเรือนน่ะพุงดูพี่น้อง
พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปายว่างามบ่
อย่าเต้
ไปแล้วเห็นไผก็อุ้ยเป็นตาสายหูเนาะ
อืม แต่ถ่ายรูปทำไมลอย
หนูเอ้ยอีหยองอีเฮาเอ้ย
อย่าว่าดิ
ลูกยายแม่วาสนา ลูกยายพ่อจันดา
ไปลูกมา
อืมจริงนะ
แค่แม่นเงินหลายน่ะ อยากได้ต้นดอกเศรษฐีต้นพุ่มใหญ่ๆนะโลดมา เนาะ เผื่อเราสิมาปลูกเนี่ยของเรากะอันนี้ ก็ติดแล้วแต่ว่า เผื่อมันสิใหญ่เผื่อมันสิแตกอีกเนาะ
ข่อยได้หัวตัวหน่อย
ไปเอาอันคุมาโหดทำไมอีร้อย
วิ่
โอ้ยนะ
ง
เป้าคนน้อยไปเลย
ไปได้แล้วเอาคุหน่อยมาโหด ดู
ป้าสิโหดละป้าสิลงเมื่อนี่ ปล่อยมั่วได้นี่
จำฉันนักช้ำนะช้ำนะ
สบายดีป่ะลุง
ช้ำนังช้ำน้ำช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 ้ำ
บอกกูชินสบายดี
อันที่น้อยบางห้องเขาจะไปใส่บาตรไปใส่ตะวันกินเค้ก
บอกนี่อีมามาเผาอยู่นี่นี่
มีดยังงูนี่นะ
นี่บึ้งบึ้ง
มีดว่านนี่ลืม
น่ะ
โอ้
อืม
มันสะจอยนะแห้งขนาดไหน
เออ
สับตัว
ตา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 
ได้
โอ้
อันนี้ผักไก่หมูผักคอยมันชูงเลย
มันใกล้กันบ่
ไม่รู้ว่าอย่าผ่านกล้องเมย์ผ่านไปผ่านมาดิ
อ้าวแม่
พี่น้องเอ้ยแม้แต่ต้นไม้ยังกินแป้งนัว
อืม
บัตรเอามาใส่เพราะ
กินเอ็มร้อยพ่อ
ลองมาใส่เบิ่ง
มี เอฟ ซีเพิ่นว่าใส่แป้งนัว
บ่เจ๊ซ้ายว่า ให้มันอันน่ะก่อนให้มัน
เอ้เจ๊ชายก็บอกว่าใส่เอ็มร้อย
เดี๋ยวเอ็มร้อยพาหนึ่ง
อืม
เป็นนัวบวงหนึ่งผสมน้ำ
มันยังเคี้ยวง่ามบ่
แล้วก็โฮด
แล้วก็มาผสมในน้ำพุเขานี่
แม่น
แล้วก็โหดลงไป
อืม
โหดนครนี่ได้เฮ้ยดอกมันเฮ้ย
โฮดให้มันทั่วได้ผสมน้ำเด้
เพื่อขอเพศแม่จ้าวันนี่
อืม
ไปบอกไปหาแม่จากมือ หึ ไปยุ ไปยุ คิดฮอดแม่ยุ
เห็นบ่แม่มัน
ก็เห็นหั่นแหละ
หน้าตาเป็นจังได
หน้าตาคือกันนี่แหละ
ลื่นๆนี่จักหน่อยเนาะ
อืม
แต่ว่าสีคือกันกับอีเผือกบ่
บ่ นี่ก็บ่คือ
เฮ้ยโหดให้ข้อยนี่นะดอกไม้นะมันสิบ่ออก
ไม่นะ เราเรื่องนะ
อืม
กะนะใช่
เด้
นะใช่กะเราได้เรื่อง
เด้
อันนั้นน่ะ
เออ
อุ้ยอาบัวเฮ้ย อันนั้นที่งัวมันสิเข้า สิเฮ็ดเอาหยังมาตันบัดนี้ ก็งัวมันก็เข้าได้แล้ว
มันถืออันธงฟุยนะ ธงฝุ่นนะ
โอ้มันสิเป็นหยัง
ใช่มากระทางดอก
บางคนอยากอันนั้นคันสมมุติว่าที่ดินมันหลายก็ควัดออกแล้วก็เอาอันนั้นใส่
อืม
ซักเอามาไว้ปลูกต้นไม้ก็ได้ ซื้อกระถางมาแล้วก็เอาดินลง ต้องได้ซื้ออยู่แล้วเวลา
สิซื้ออีกแล้วกระถางนี่นะสี่สี่อันพู้สี่เบี้ยพู้เออบ่เนาะตัวนี้ปลูกลงดินเลย
อืม
ทับทิมจ้ะ
อ้าวคือกันนี่เดี๋ยวเอาคู่นี่ก็เจาะเลยแหละที่เป็นอย่างนี้แต่เขากันยังน่ะมันก็คล้ายๆกับคู่
มันบ่ได้แม่นคุ
เออบ่แม่นแต่ว่าย่างอันเดียวกันกับคู่แค่เขาเจาะซื่อๆแล้วเขาก็เฮ็ดรูปทรงมันซื่อๆ
กกอันนี้นะปลูกง่ายนะ
คุหยัง
นี่ กับใบหน่อยๆนะตัดหน้ามันซ้ำ
ข้อยเบิ่งแล้วดินมันแจดบ่เป็นตาออกดอกคันบ่เอาอันนี้หว่านปุ๋ยอันนี้
มันมีดินทรายนำเนาะ
เออมันแจดดินเป็นดินคลองดินทรายก็ได้
ออก
สามสี่มื้อยังเห็นออก
โอ้ยมันก็บ่ออกเร็วปานนั้นแหละ
มันชอบจะบอกกันซ้ำนี่นะ
บ่ได้ซ้อจักดีปะ
คือว่าซอดอยู่
โอ้ยบ่ชอบ
ซอดได้เฮ้ย
ซอดน้ำอยู่อ่างอยู่สองมื้อจึงได้แห้งมันค่ำก็บ่ได้แห้ง
โลย
มันหมดมันบ่ชอบมันก็เปื่อยแหละพวกมัน
มันก็เน่าแล้วเนาะ
เออน้ำมันบ่ลงป้ามาจะจะไอ้เผือกไปนำบ่หนูฮะ
สิไปไส
เจ้าไปเลยเฮ้ยบัดนี้
หยัง
ผูกแขนหลาน
บ่ได้ไปดอกข้อยน่ะ
เผาสับบ่เออเผาอีหล่องแล้วซะเนาะอยู่ดำ
อืม เจ้าก็บ่ได้ไปดอกบัดนี้
บ่เหลือแล้วให้ตัวไปตัวบ่ไป
ไอ้ละนำไปทำนะ
ฮะ
เออมันอยู่ในโพเดียวกันเด้เฮ้ยสองสีนี่
ไอ้นำไปนำได้
นิสัย
โพเดียวกันมีสีชมพูแล้วก็สีส้มแต่สีส้มสีสีส้มสีอยู่เงาเงาสีชมพูแล้วก็มีสีส้มมันออกในอันเดียวกัน
นี่คือมันอยากตายนะเฮ้ยอีแท้มันบ่แม่นเนาะ
โอ้ยดอกกระดานก็เป็นอันนี้แหละเฟื่องฟ้า
ตะกี้ลุงเจ้าว่าสิเอาสีชมพูอ่อนอันนั้นมันสีชมพูแก่
แกอันนั้นมันเป็นมันมันเป็นสีชมพู
แล้วเธอมาถามข้อยว่าเอาตัวใดข้อยก็เลยว่าเอาตัวนี้เพราะมันสีต่างบ่อยากเอาสีคือกันนี่ว่าตัวหนึ่งนั่น <coughs> หากได้ราคามันงามอยู่แต่ว่าราคามันแพงนะ
กันข่อยเขาบ่ซื้อมันแพงเกินหามาปลูกเอาก็ได้
ใช่อันนี้
อืม
เขาเอาอิหยังมันมาปลูก
อันนี้
อืม
โอ้ยเขาก็ตัดเอานี่เขาก็จิ้มลงก็ติด
ไปตัดมาปลูกให้ข้อยนี่เด้อ
ก็นี่เดี๋ยวก็ตัดเอาเลยแหละ
โว้ยอย่ามาหาตัดได้
<laughs>
ซื้อมาบักแพง
โอ้โหไปหาอยู่ไสแต่บ้านนี่